สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับส้ม วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงเช่นเคยนะคะนะ วันนี้ใครที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะคะ ในส่วนของโตโยต้านะจ๊ะส้มจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ย้ำเลยนะคะ เฉพาะเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะเหลือเวลาอีก สอง วันนะจ๊ะ จัดโปรโมชั่นนะคะ จองออนไลน์เพียงแค่ แปดสิบแปด บาทนะคะ เริ่มดาวน์อยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะจ๊ะ ในส่วนของแบรนด์ โตโยต้านะคะนะ แถมนะคะ แถมโปรน้ำมัน หนึ่งพัน บาทด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะ ส้มเชิญเลยนะคะ ที่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะ มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าหกสิบ คันเลยนะคะ ในส่วนของกระบะนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้นะคะส้มจะพาดูในโซนของโตโยต้ากันคร่าวๆนะคะสั่ง สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะจ๊ะที่อยากได้เพิ่มเติมเจาะจงเป็นรายคันนะคะ โทรเข้ามาหาส้มได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะจ๊ะ อยากได้คันไหนเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าตอนนี้ส้มเอาใจไม่ถูกแล้วจริงๆนะคะ เพราะว่าเจาะจงให้ทุกคันทุกคันเลยนะคะ แล้วก็บางท่านนะคะ อยากได้เพิ่มเป็นคันนู้นคันนี้ส่วนมากก็จะมีทัก แอดไลน์มานะคะ แล้วก็ขอรูปเพิ่มเติมนะจ๊ะ ลูกค้าส่วนมากมาจากต่างจังหวัดนะคะ ที่ส้มปล่อยไปก็จะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดซะส่วนมากนะคะ นี่ นะคะ อย่าลืมนะคะ โทรมาได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะคะ อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานนะคะ เพียงโทรเข้ามาหาส้มนะจ๊ะ ส้มช่วยทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วนะคะ แต่นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยู่อยุธยาสุพรรณบุรีนะคะ ใกล้ทางที่ร้านเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ ส้มอยู่ถนนอยุธยาสุพรรณบุรีนะคะ กมที่สามสี่ห้านะคะ ถนนสามสี่ศูนย์นะคะ นี่ ใครไปไม่ถูกมาไม่ถูกเนี่ยโทรมาหาส้มได้เลยนะจ๊ะ ที่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะคะ ป้ายใหญ่ๆ เด่นๆแบบนี้เลยนะคะนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะจ๊ะ นึกถึงรถกระบะมือสองต้อง วี แปดแปด นะจ๊ะ อ่ะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ ส้มจัดโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเหลือเวลาอีก สอง วันนะคะ ในส่วนของแบรนด์โตโยต้านะคะ เริ่มดาวอยู่ที่ อ่า แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะคะ เริ่มจองออนไลน์เพียงแค่ แปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า ใครอยากได้รถไว้ใช้งาน หรือสอบถามเอกสารนะคะ โทรหาส้มได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เบอร์นี้ได้เลยนะคะ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดพิมพ์คุยกันก็ได้นะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวส้มส่งให้ในแชทได้เลยนะคะนะ นี่ ตอนนี้นะที่เราเนี่ยจะมีทั้ง Toyota Vigo Champ แล้วก็ Toyota Revo เลยนะคะ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ รับประกันได้เลยว่าไม่เป็นรถที่สวมซากจมน้ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของแบรนด์ Toyota เนี่ยมีทั้งกระบะตอนเดียวแล้วก็กระบะแคปเลยนะคะ ใครอยากได้รุ่นไหน แอดไลน์มาหรือว่าสอบถามมาได้เลยนะคะ ส้มจะช่วยแนะนำให้เหมาะกับอาชีพแล้วก็ เหมาะกับในส่วนของ ลูกค้าต้องการเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาดาวน์หรือราคาผ่อนนะคะ ส้มยินดีให้คำปรึกษาหมดเลยนะคะนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส้มจะได้มีกำลังใจทำคลิปทำรีวิวแบบนี้ออกมาให้คุณลูกค้าได้ดูกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะนะ เวลาส้มทำคลิปมาจะได้แจ้งเตือนเราจะได้รู้ก่อนเห็นก่อนเนาะเพราะว่าจะมีรถเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของ วี แปดแปด นะคะนะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ส้มลาไปก่อนนะคะ ฝากด้วยนะคะทางช่องทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook เลยนะคะ เพจ Facebook นี่ก็จะเป็นชื่ออ่าขายรถกระบะมือสองอยุธยาสุพรรณ วี แปดแปด นะคะนะ เป็นเฟซของ ส้มเองนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์กันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากคุณลูกค้าด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ส้มลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ